มือหนึ่งของแม่ครับ <laughs> สุดจัดสุดจัดคันนี้ หนึ่งเดียวในโซนอำเภอบ้านกรวดครับที่ รถ ใช้งานได้ปกติ นานแล้วนะ หลายปีแล้วแหละ เฮ้ เคซี่บัสไทยแลนด์ ไม่ธรรมดาครับคันนี้ ออกตัวมีควันเล็กน้อย กระบะมินิ เขาเรียกว่ากระบะมินิครับ ลุยกับแคทสาม หนึ่งสองดี การันตีโดยชาติเจริญทรัพย์ ครับสวัสดีครับ ยกล้อหน่อยเด้อ ยกล้อหน่อย ถึงไหนถึงกันครับ พอละมั้งแหนบยุบแล้ว อีกหนึ่งตัก ได้กี่เที่ยวละ ยี่สิบแล้วป่ะ ยี่สิบกว่าเที่ยว สิบ อ๋อ <laughs> เที่ยงคำครับ ทีมงานเที่ยงคำ ไปเลย โอ้เยอะแยะเลยเนี่ย อัดกล่องแล้วนี่ พอแล้วพอแล้ว เอา โอ้ทำบาปแต่ว่า อ๋อ อ๋อ ต้องต้องบีบแตรก่อนถึงจะออกได้ เดี๋ยวเขาโกรธโอ้ใส่จนล้นอ่ะ ไอ้ โอ้ออกตัวดับอ่ะ เรียบร้อย อ้าว อย่าเล่นตัววะเนาะ เออ ไป สุดจัดสุดจัดคันนี้ ถึงเวลา
เขาเนี่ย
ฮะ
ใส่เยอะกว่าเขารถ
<laughs> ใส่เยอะกว่าเขา แน่นอนมาก